สวัสดีครับผมมิสเตอร์นิกนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมา Review วิทยุสื่อสาร Viper Nano นะครับ วิทยุสื่อสาร Viper Nano นะครับเป็นวิทยุสื่อสารกำลังส่ง 5 วัตต์ถูกกฎหมายนะครับแล้วเป็นวิทยุสื่อสารที่ตัวเล็กที่สุดที่มีกำลังส่ง 5 วัตต์นะครับมาพร้อมด้วยฟังก์ชัน Scramble นะครับ ซึ่งเป็นวิทยุสื่อสารหลักพันนะครับที่มีฟังก์ชัน Scramble นะครับฟังก์ชัน Scramble คืออะไรนะครับก็คือฟังก์ชันนะครับ ป้องกันบุคคลภายนอกนะครับดักฟังข้อความของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะมาแสดงให้ดูว่าการเปิดฟังก์ชันนี้เปิดยังไงนะครับเวลาเปิดแล้วScramble จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับคราวนี้เรามาเริ่มในส่วนของอุปกรณ์ภายในชุดกันก่อนว่าอุปกรณ์ภายในชุดนั้นมีอะไรบ้างนะครับภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วย คู่มือการใช้งานนะครับภาษาไทยนะครับ ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องถูกกฎหมายนะครับมี NBTC ID นะครับสามารถนำไปจดใบอนุญาตใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับ แท่นชาร์จนะครับแล้วก็เสายางนะครับ ตัวเสายางนะครับจะเป็นขั้ว BNC นะครับ เป็นขั้วมาตรฐานนะครับ สำหรับตัวเสายางนะครับ แล้วก็คลิปหลังนะครับพร้อมด้วยน็อตนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ภายในชุดของตัว Viper Nano นะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นของวิทยุสื่อสาร Viper Nano นะครับ บิดขวาสุดตรงนี้นะครับเพื่อเปิดเครื่องนะครับ ยิ่งขวายิ่งดังนะครับเสียงนะครับกดซ้ายนะครับจะเป็นการเบาเสียงนะครับซ้ายสุดเป็นการปิดเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานพื้นฐานนะครับกดขึ้นลงตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนช่องความถี่นะครับ วิทยุสื่อสารตัวนี้มีทั้งหมด160ช่องแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาสอนฟังก์ชัน Scramble นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของวิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับ กด F นะครับ เราจะไปช่องที่เราจะโชว์ให้ดูก่อนฟังก์ชัน Scramble ก็คือฟังก์ชันป้องกัน คนอื่นนะครับเข้ามาดักฟังข้อความของเรานะครับ อันนี้ผมจะเลือกไปที่ช่อง 3 นะครับ กด F9 นะครับ ไปที่ฟังก์ชัน 18 นะครับกดปุ่มลงไปเรื่อยๆนะครับไปที่ฟังก์ชัน 18 นะครับ จะเขียนว่า SC นะครับตัวนี้นะครับกด F1 ครั้งนะครับตอนนี้ on นะครับก็คือเปิดอยู่ off ก็คือปิดนะครับผมเปิดฟังก์ชัน Scramble นะครับ ถ้าฟังก์ชัน Scramble ทำงานครับหน้าจอจะขึ้นตัว S ตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าฟังก์ชัน Scramble นั้นคืออะไรนะครับ ผมจะขอทดสอบฟังก์ชัน Scramble นะครับด้วยเครื่อง Fujitel FB860N นะครับซึ่งเป็น Fujitel ภาษาไทยนะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ นะครับ คราวนี้ผมจะเลือกช่องนะครับที่จะทดสอบก็คือช่อง 3 นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าฟังก์ชัน Scramble นั้นคืออะไรนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน Scramble นะครับ อันนี้ก็ขอจบการ Review ของ Viper Nano แต่เพียงเท่านี้นะครับ